好。Okay. ดะครับขอบคุณกครับสวัสดีคะขอบชิญคับ 这个你看一下是 พร้อมครับค<ช>่ะพร้อมค่มนะ

ค่ยงเดียวมมานี่แลววันนี้ตัดไม่เป็นเชนด้ามาขอตัดนบาย